สวัสดีค่ะ นิรดาขวัญนนเดิม กับข่าวรอบรั้วโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคาร วันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา ขอแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคาร นางสรัญญาเลิศจันทึก ด้วยความยินดียิ่ง
ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้น ตำแหน่งที่มาจะมาพร้อมกับ ความรับผิดชอบและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นการดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ต้องทำงานหนักกว่าครูอย่างแน่นอนทำงานโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเราไปด้วยกัน วันนี้เป็นโอกาสอันดีครับ ได้ต้อนรับท่านรอง แล้วก็คณะที่มาส่งนะครับ ไปในนามของครอบครัวโรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคารก็ขอต้อนรับท่านรองผู้อำนวยการสรัญญาเลือดจันทึกเข้าสู่รั้วครอบครัวบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคารด้วยความยินดียิ่งครับ
ดิฉันเนี่ยมีความยินดีนะคะที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้วของโรงเรียน แล้วก็ให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระงานของท่านผู้อำนวยการนะคะในการบริหารนะคะแล้วก็จะประสานงานกับคณะครูนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้นักเรียนเนี่ยมีการพัฒนาทางด้านการเรียนและทักษะต่างๆนะคะดีใจนะคะที่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้จะพูด